แต่ถ้าเกิดสรุปสุดท้ายแล้ว บวกลบคูณหารแล้ว การที่ให้คดีที่เกี่ยวข้องที่ว่าจะไปออกหมายเรียกหมายจับอะไรต่ออะไรเนี่ยนะ อะไรเว็บพนันอะไร BNK หรืออะไรเงินมินนงมินนี่ผมขี้เกียจตามไม่เรื่องผมอะ
อื ม เกี่ยวกับเรื่องเว็บพนันนะ
เกี่ยวกับเรื่องเว็บพนันแล้วก็มีเรื่องอื่นด้วยเนี่ยนะ
ค่ะ
ถ้าให้ว่ามันมี อะไรไปทางปปช.อันนี้ก็เป็นสิ่งที่คุณสุรเชษฐ์เขาพูดมาตั้งแต่ต้นนะ
ค่ะ
ว่า เรื่องนี้ปปช.รับเรื่องไว้แล้ว นั้นเจ้าพนักงานสอบสวนเนี่ยก็ไม่ต้องทำแล้วคือเพราะว่ามันมีต้นทางอยู่ตรงนั้นแล้วคุณก็รอให้เขาทำให้เสร็จสิถูกไหม
อื ม
นะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมองอย่างนี้ ถ้าพูด สำหรับยกแรก
ค่ะ
ได้ผมสรุปนะ ถือว่าคุณสุรเชษฐ์ได้แต้มต่อ
อ๋ออันนี้ยกแรกนะคะ
ผม ยกแรกนะผมคิดว่าคุณสุรเชษฐ์ได้แต้มต่อเพราะว่า สิ่งที่ต้องการก็คือว่าอ้าวเรื่องเป็นเรื่องทางปปช.ก็ให้ปปช.ทำไป
ค่ะ
ไม่ใช่พนักงานเจ้าพนักงานสอบสวนมาไปขอหมายเรียกหมายจับอะไรต่ออะไรวุ่นวายอย่างที่ทำอยู่ในขณะนี้ก็ถ้าผิดก็ลงโทษไป
ค่ะ
รวมทั้งคนที่ถูกดำเนินคดีที่เป็น 3-4 คนที่ว่ามีทั้งที่อยู่ที่หาดยงหาดใหญ่และพวกนั้นน่ะก็อย่าลืมว่าคุณสุรเชษฐ์เขาเคยอยู่ที่หาดใหญ่เคยอยู่ที่สงขลา
อืม ค่ะ
นะมันก็ จะอะไรก็ตามทีอ่ะ แต่ในแง่ของท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่ถูกสั่งไปประจำที่สำนักนายกรัฐมนตรี
ค่ะท่านต่อศักดิ์
ก็ต้องถือว่า disadvantage ถือว่าถูกลดทอนอำนาจ
ค่ะ
คือปกติแล้วเนี่ย เวลามีปัญหาเนี่ย เขาไม่เอาทั้งสองคนไปกองรวมกันแบบนั้นเท่าที่ผมมีประสบการณ์
เอานี้ไปไว้ที่สำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ
นะคือเอาคนใดคนหนึ่งไปแต่ส่วนใหญ่เนี่ยคนที่เป็นคนหลักอ่ะก็คือตัวหัวหน้าเนี่ยถ้าย้ายก็ย้ายไปเลยย้ายแล้วก็ย้ายไปเลยนะไม่ใช่แบบนี้นะ
อื ม
ถ้ามองแบบนี้เนี่ย ทางท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ต่อศักดิ์เนี่ยก็ต้องบอกว่า ก็อยู่ในฐานะที่ไม่สามารถรักษาอำนาจ
ค่ะ
ที่มีอยู่ได้